สรุปความแรงปี 2020 ชิปสมาร์ทโฟนที่แรงที่สุดในโลก AirPods Max ถูกชำแหละชิ้นส่วนแล้วโดย iFixit Apple ออกมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับโหมดประหยัดพลังงานของ AirPods Max Apple ออกคู่มือแนะนำวิธีล็อกอุปกรณ์ iOS เมื่อความปลอดภัยส่วนตัวอยู่ในความเสี่ยง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Qualcomm เปิดตัวชิปประมวลผลเรือธงประจำปีคือ Snapdragon 888 ซึ่งเป็นชิปเรือธงของฝั่ง Android ซึ่ง Qualcomm ก็ได้เผยผลทดสอบด้วย benchmark ออกมาให้ได้ชมกันอย่างเป็นทางการแล้วด้วย จบปี 2020 ตอนนี้ชิปทุกค่ายออกมาหมดแล้ว มาดูกันว่าแบรนด์ไหนจะแรงที่สุด สเปค Snapdragon 888 Cortex X1 ที่ความเร็ว 2.8 GHz 1 แกน Cortex A78 ที่ความเร็ว 2.42 GHz 3 แกน Cortex A55 ที่ความเร็ว 1.8 GHz 4 แกน โดย Qualcomm ได้เผยคะแนนของ Snapdragon 888 ตามตารางนี้ หากดูจากคะแนนข้างต้นของ Snapdragon 888 นั้นก็พบว่าของเขาแรงจริงอย่างไม่ต้องสงสัย แต่หากเทียบกับชิปประมวลผลค่ายอื่นจะเป็นอย่างไร ทางเว็บไซต์ Android Authority ก็ได้เผยผลการทดสอบเปรียบเทียบ ระหว่างชิปประมวลผล Snapdragon 888 Snapdragon 865 Exynos 990 และ Apple A14 Bionic คะแนนทดสอบ Geekbench 5 คะแนนทดสอบ GFX Bench คะแนนทดสอบ AnTuTu สรุปเริ่มที่ Geekbench ก่อน การทดสอบพบว่า Apple A14 Bionic สามารถทำคะแนนได้ดีกว่า Snapdragon 888 โดย Single Core มีประสิทธิภาพมากกว่า 26% และ Multi Core มีประสิทธิภาพมากกว่า 18% ต่อมาเป็นการทดสอบ GFX Bench นั้น Snapdragon 888 แรงกว่า Snapdragon 865 มากก็จริง แต่ก็ยังไม่สามารถทำคะแนนแซง Apple A14 Bionic ได้ ปิดท้ายในส่วนของ AnTuTu ซึ่ง Snapdragon 888 สามารถทำคะแนนได้ดีกว่า Apple A14 Bionic เลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่าทำไมถึงทิ้งห่างได้มากขนาดนั้น ทั้งๆที่เบนช์มาร์กตัวอื่น Snapdragon ทำคะแนนตามทั้งหมด โดย Apple A14 Bionic ทำคะแนนได้พอๆกับ Snapdragon 865 ในการทดสอบของ AnTuTu ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ AirPods Max ถูกชำแหละชิ้นส่วนแล้วโดย iFixit iFixit ผู้เชี่ยวชาญในการซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จัดการชำแหละ AirPods Max เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นหูฟังไร้สายแบบครอบหูระดับพรีเมียมของ Apple เริ่มวางจำหน่ายแล้วในบางประเทศ อย่างในสหรัฐอเมริกาและอีกกว่า 25 ประเทศทั่วโลก ในราคา 549 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 19,900 บาท ก่อนทำการชำแหละ iFixit ได้นำหูฟัง AirPods Max มาเอ็กซเรย์ก่อน เพื่อดูการออกแบบภายใน ช่วยให้มองเห็นเซลล์แบตเตอรี่ใน ear cup แต่ละอัน แม่เหล็กปรับตำแหน่งตัวยึดสำหรับไมโครโฟน และอื่นๆ หลังจาก AirPods Max เริ่มถูกชำแหละ iFixit พบว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการเปิดหูฟังเพื่อเข้าถึงชิ้นส่วนภายใน ส่วนประกอบต่างๆ ถูกยึดด้วยกาวน้อยมาก และภายใน ear cup จะพบบอร์ด logic 2 แผ่นที่เต็มไปด้วยชิป ทั้งนี้การชำแหละชิ้นส่วน AirPods Max โดย iFixit ยังไม่สมบูรณ์ จึงไม่มีการให้คะแนนความยากในการซ่อมแซมที่มา iFixit Apple ออกมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับโหมดประหยัดพลังงานของ AirPods Max เมื่อมีการเก็บและไม่ได้เก็บใน Smart Case หูฟังไร้สายระดับพรีเมียม AirPods Max ของ Apple มาพร้อม Smart Case ที่มีดีไซน์แปลกตา จนบางคนอาจไม่กล้าถือพกพาไปไหน แต่ว่าอย่างไร Apple ก็ยืนยันว่า การเก็บหูฟังไว้ใน Smart Case ทำให้ AirPods Max อยู่ในโหมดพลังงานต่ำมาก ทำให้เข้าใจได้ว่าเมื่อไม่มีการใช้งาน AirPods Max ก็ควรเก็บไว้เคสที่แถมมาให้ ล่าสุด Apple ได้ทำคู่มือออกมาชี้แจงเกี่ยวกับโหมดประหยัดพลังงานของ AirPods Max แล้ว เพื่อให้ผู้ใช้งานตัดสินใจว่าควรจัดเก็บหูฟังไว้กับ Smart Case หรือไม่ Apple ยืนยันว่าเมื่อมีการวาง AirPods Max ให้อยู่กับที่ โดยไม่มีการใช้งานนาน 5 นาที หูฟังจะเข้าสู่โหมด Low Power เพื่อรักษาอายุการใช้งานแบตเตอรี่ และเมื่อทิ้งหูฟังไว้นานเกิน 72 ชั่วโมง โดยไม่ได้เก็บไว้ใน Smart Case หูฟังจะเข้าสู่โหมด Low Power พร้อมปิดการเชื่อมต่อบลูทูธและไฟใหม่เพื่อยืดอายุแบตเตอรี่ แต่หากไม่ได้ใช้งานหูฟัง แล้วเก็บไว้ใน Smart Case หูฟังจะเข้าสู่โหมด Low Power ทันที โดยไม่ต้องรอให้ถึง 5 นาที และหลังจากเก็บไว้ใน Smart Case นานเกิน 18 ชั่วโมง หูฟังจะเข้าสู่โหมด Low Power ซึ่งจะมีการปิดบลูทูธและไฟใหม่เพื่อยืดอายุแบตเตอรี่ สิ่งที่ Apple อธิบาย หมายความว่าถ้าหากมีการเก็บ AirPods Max ไว้ใน Smart Case เมื่อไม่ได้มีการใช้งาน ระดับพลังงานของแบตเตอรี่จะลดลงกว่าวางไว้ข้างนอกเคสเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และจากการทดสอบของสมาชิก YouTube ซึ่งได้ทดลองวาง AirPods Max ไว้บนโต๊ะ โดยไม่ได้เก็บไว้ใน Smart Case พบว่าระดับแบตเตอรี่ลดลงไปเพียง 3%เท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไป 10 ชั่วโมง ที่มา Apple Apple ออกคู่มือแนะนำวิธีล็อกอุปกรณ์ iOS เมื่อความปลอดภัยส่วนตัวอยู่ในความเสี่ยง ได้แชร์ไฟล์ PDF ที่เป็นคู่มือป้องกันอุปกรณ์ iOS และอุปกรณ์คู่มือส่วนตัวของผู้ใช้งานเมื่อมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย โดยเน้นปกป้องข้อมูลจากการถูกติดตาม โดยอดีตคนรัก นักสะกดรอย และอื่น ๆ ที่ไม่หวังดี ถ้าผู้ใช้งานมีความกังวลว่ามีคนเข้าถึงข้อมูลที่ไม่ได้แบ่งปันจากอุปกรณ์ Apple ที่ใช้งานอยู่ คู่มือนี้จะช่วยระบุความเสี่ยง และแนะนำขั้นตอนต่างๆ เพื่อช่วยให้อุปกรณ์เป็นส่วนตัว และมีความปลอดภัยอย่างที่ควรจะเป็น คู่มือดังกล่าวมีชื่อว่า Device and Data Access When Personal Safety is at Risk มีความยาว 20 หน้า เริ่มต้นด้วยการแนะนำให้อัปเดตซอฟต์แวร์ การกู้ข้อมูลอุปกรณ์ และการกลับไปตั้งค่าจากโรงงาน การปกป้องอุปกรณ์ด้วยรหัสผ่าน Touch ID และ Face ID รวมถึงการรับรองความถูกต้องแบบ 2 ปัจจัย และให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิธีใช้เครื่องมือความเป็นส่วนตัว เพื่อป้องกันไม่ให้แอปเข้าถึงข้อมูล นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการแชร์ตำแหน่ง ข้อมูล รูปภาพ ปฏิทิน กิจกรรม กับบุคคลที่ไม่ควรอยู่ในแอป Find My และยังแนะนำวิธีการลบแอปของบุคคลที่ 3 ที่ไม่รู้จัก และโปรไฟล์การกำหนดค่าที่ไม่รู้จัก ซึ่งอาจถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการสอดแนม ช่วงท้ายของคู่มือเป็นวิธีตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่ามีใครสามารถเข้าถึงอุปกรณ์หรือบัญชีอื่น ๆ หรือไม่ วิธีหยุดแชร์ข้อมูลกับอุปกรณ์ที่แชร์ก่อนหน้านี้ และวิธีทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็นตำแหน่งของอุปกรณ์ที่กำลังใช้งานอยู่ ที่มา MacRumors อัปเดตวันที่ 19 ธันวาคม 2020 ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ชื่อไหนคำใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิวด้วยครับ สวัสดีครับ